ใบเตยจะได้รับเงินค่าจ้างกี่บาท ประเดิมงานแรกหลังออกเรือนจำ ประเดิมงานแรกจะได้เงินกี่บาท ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าใบเตยอาร์สยามกลับมารับงานร้องเพลงอีกครั้ง หลังจากที่ออกจากเรือนจำเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โพสต์ดังกล่าวระบุข้อความว่าเสียงที่คุ้นเคยกลับมาแล้ว ตักตักคิดถึงจังเลย ขอบคุณหนูที่เข้มแข็งจนทำให้มีวันนี้ ปะทำงานกัน ประเดิมงานแรก แฮชแท็กลอยกระทง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกาะลอยศรีราชา แฮชแท็กใบเตยอาร์สยาม และวันนี้ทางทีมงานจะพาส่องค่าตัวของใบเตยอาร์สยาม ออกงานหนึ่งครั้ง เธอจะได้รับเงินกี่บาท ซึ่งออกงานร้องเพลงหนึ่งครั้ง ใบเตยจะได้รับค่าจ้าง สามแสน บาท ค่าตัวราคานี้ถูกเปิดเผยออกงานเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า